ทำไม cutscene มันคุ้นๆจังวะ
Skip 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 skip
Skip ทำไม skip ทำไม
That's a little big for you.
Give me the goddamn gun, Pierce.
Okay.
All right, let's give that motherfucker what's coming to him.
ไอ้เหี้ยทำไมกิฟจับปืนแม่งยาวเท่าแม็กเลยว่า What the fuck
ฉากนี้แม่คุ้นๆว่ะเหมือนเราผ่านมารอบที่4แล้วนะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นไอ้นี่ก็ได้พี่เดจาวู
เราเกิดตายวนเวียนวนลูปมา4รอบแล้วจบ cutscene นี้
เกมนี้มี Easter egg
Coming along?
Don't worry about me. I need this.
เนี่ยอย่างข้างหลังเนี่ยก็ Easter egg
Did, and I want to be there when he gets what he deserves.
เห็นไหมเครื่องบิน
No worries, girl.
ไอ้ยะ
Stopping with Loren.
ไอ้เหี้ย
Taking out his whole
ขึ้นมาขึ้นมา
syndicate.
มันขึ้นไปอยู่บนหลังคาไงพี่
Guy to do that.
You know that bomb we stole?
กดอะไรกด
อยู่งั้นแหละ
กด E
เออได้อยู่บนนั่นแหละเอออย่างนั้นแหละ
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่มันเท่ดี
มันเท่ดีอ่ะขึ้นไปขึ้นไป
ขอดีดีตั้งใจทำ
We're killing everyone.
ตั้งใจทำ
Giant bomb near a firefight.
เย้
It's all taken care of. Soon as we make sure the loading dock is clear, they'll drive it in.
อยู่บนนั้นไป
จะล่วงจะล่วง
บังคับได้เปล่าบังคับได้เปล่าเอ้ยเลี้ยวนิดเลี้ยวหน่อยเลี้ยวนิดเลี้ยวหน่อยเออเรียบร้อย
พี่เครื่องชนโน
ขึ้นมาขึ้นมามันเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย
มันมีแต่ภารกิจย่อยมาเลยถึงภารกิจใหญ่
อันนี้ภารกิจหลักใช่
They ain't fucking around here.
ๆหลักแล้ว
เนี่ย
ไอ้ลงรถมาไอ้สัตว์มันยังไงวะยังไงวะเอาระเบิดไปกินหน่อยไหม
โอ้เฮ้ยอันนี้มันระเบิดได้เหรอ
ไฟลุกเลยโดเกือบตายเกือบตาย
ลองเราไม่รู้เราต้องลอง
No problem.
นี่ไงเอาบินเลยมาละอีกมาละ
เฮ้ยทำอะไร
เอามันบักอะเอาพี่เอามันบักอะ
วิ่งไปทุ่มเขาอีกแล้วไหน
เลีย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 
ไม่
ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้
ลูกน้องที่แสนดีของผม
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้นี่เป็นจอห์นวิกไอ้สัตว์จอห์นวิก My name is John
เฮ้ยเมาหลุดเมาหลุด
เอาตายตายละ
อุ้ย
My name is
อุ้ย
My name is John John
โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวใหญ่พี่
แทงแทงแทง
อ๋อวิ่งวิ่งตามกูท่านนี่มาดิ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 หลบไปดิจิตอล หลบดิเฮ้ยเฮ้ยแม่งยกรถมาเลยว่ะ
เออ นี่อ่ะล่วงแล้ว
เออเออ
โดนระเบิดลอยอีกแล้ว
ไม่ใช่พี่รถแม่งระเบิดเฮ้ย
อ๋อ
เอาสั่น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 ซีมันสั่นซี ดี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  ดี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 คือขอวิ่งโค้ดลายหน่อยเอาไว้ มันไม่ได้สักตัวมันจะตายไม่ได้สักตัวมันจะตายนี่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  ไม่เหรอ sniper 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 ก็แค่นั้นแหละ
ลอยเลย
การอย่าวิ่งทำอย่างนั้นพี่ถ้าวิ่งจะต้องโดดถีบ
วิ่งก็ต้องโดดถีบ what the fuck
We probably should
ใช่วิ่งเราต้องโดดถีบโดดถีบตีคู่ด้วยโคตรเท่เลยพี่
ไหนโชยโชย
What should we call
ไม่ไม่ไม่มันเยอะเกินไป
ไม่กลัวไม่กลัวไม่เคยกลัว
นี่ไงนี่ไง ไม่ใกล้คิวไม่ใกล้คิว
All right. What would
โคตรลายโคตรลายยิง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 
โอ้ย
ยิงยิงยิง
ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
วิ่งดิพี่รออะไรอ่ะ
ตัวใหญ่ติดไฟด้วยตัวใหญ่ติดไฟ
Jesus.
วิ่งดีวิ่ง
โอ้ยโอ้ย
ตัวใหญ่
โอ้ยโอ้ยโดนเผาโดนเผา
เอา
สุกแล้วสุกแล้วโอ้ยโอ้ยสุกแล้วโอ้ย
ไม่พี่วันนี้วันอะไรวะไม่ใช่วันศุกร์พี่วันนี้วันพฤหัสอยู่พรุ่งนี้
โอ้ my god เล่นพวกอะไรวะเนี่ย
ตายตายคุณตายคุณตาย
เดี๋ยวดิ เฮ้ยมาซ่อนอะไรตรงนี้ เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
Okay, that was impressive.
ชิต ผมล่วงมาข้างล่าง ล่วงลงข้างล่าง นอนแบบพื้น
What the hell is all this?
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้ shit
จีเซนเซอร์พี่
Jesus Christ man
เซนเซอร์
Likes his things custom made. And for his brutes, I am the master
เซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์หัวนมด้วย
Still strung up if they already cloned your ass.
The copies are flawed. They have my brawn, but not my brain.
อ๋อมันเป็นตัวโคลนมันโคลนไอ้นี่มา
The last time a big naked dude said he could help me, it did not.
แล้วโคนไม่ใส่เสื้อผ้าวะ
จะใส่ทำไมวะ
ไอ้
Trust me, I'm still strong enough to kill Philippe.
เอ้ยผมยังแข็งแรง
ไอ้สู้สู้ครับเรียน
คนสำเนียงรัสเซียน
รัสเซียนอุ้ย โดไอ้สัตว์ ดากด
hero landing อ่ะเมื่อกี้
You want some clothes, man?
No time.
เหี้ยเอาไม่เอาเสื้อผ้าด้วยเดินมาอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยชีเปลือยไอ้สัตว์
Last time a big naked dude.
ดีดูชีเปลือยเขามีโค้ดลายเลยดีดูนะ
เอาตูดเป็นหน้าไป
จี
อ้าวกด E กด E
เอากด E พี่
เดินเอาหน้าดันจะไม่กด E อะไรวะ
กด F มันไม่ขึ้นเลยนะ ไอ้เหี้ยไปเลยแล้วพี่ไปแล้วดู
ไปแล้ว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  ตูดตูดตูด
ตูดเอง
เอ้ยพี่ยิงตูดด้วย อะไรวะเนี่ย
เอาโค้ดไลน์เอาไปกดที่ขวายังไงเนี่ย
แล้วทางไหนเอาตามโอเล็ก
What did you do
ตูดน่ายิงจริงไหม
ยิงไปแล้วเออ
It's best for our friendship I never elaborate.
เซนเซอร์
Just know that the enemy of your enemy is your friend.
เรียบร้อยเซนโล
โอ้ไม่พี่ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินเกียดี
เย้มัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้ว
Loren's office is this way.
เขียเอ้ย
ยืนดูดบุหรี่
ไอ้ยิงไม่โดนได้ไงวะน่ะเป็น Star Wars เป็น Stormtrooper วะ
There's no way to catch him.
Fuck that.
เฮ้ยโดดตาม
โดดไปแล้วอุ้ยไอ้ยิงเหรอ
ยิงแล้ววะ
Get this thing loose.
Leave it to me.
ดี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 เนี่ยว่าไฟตรงนี้ทำไมวะ
Damn, chipped a nail.
ลงไปบู๊เลยไม่ได้เหรอ
ได้ครับ
แบบโดดลงไปบู๊ก่อนแล้วค่อยโดดอย่างเงี้ย
อ้าว
จบอ้าว
อ้าว ดอน
ดอน
หล่นไปแล้ว
อุ้ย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 
ลูกบอลยักษ์
โอ้ยเฮ้ยมันกะจังหวะได้อย่างไรโอ้ย
มันไม่จุกเลยวะโอ้ยยิงมายิงมายิงมายิง
รัสเซียแมนรัสเซียแมนรัสเซียแมนยิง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  หนักกันสิรู้ว่าเล่นก้าวเยอะหนักกันสิ
เฮ้ย หล่นมาทับ เย้ อ้าวไล่ลูกบอลเนี่ย
ก็ตามมีตามเกิด
ไหลออกไปข้างนอก
ใช่ จัดการมันพี่
Used an 80s action hero joke.
อะไรวะ
ฝั่งซ้ายถ้าเราฝั่งซ้ายเราจะได้เป็นอะไรวะเป็นเลเวลแต่ถ้าฝั่งขวาจะได้เป็นเงิน
We came here to send a message, didn't we?
Why not keep the building for yourself? Your choice here, boss.
อ้าว
อ้าวนี่ไง มีเรียกอย่างนี้ด้วย
เอาเงินเต่าไปกดระเบิดอะ
ผมกดระเบิดกดระเบิดแล้วพี่
เอาคุณเต๋า
โน
อดได้เงินเลยโอ้
อะไรพี่ เอาเวลเอาเวล
เอาเวลเจ็ดแม่
เวลมันต้องใช้พี่ เชื่อผมเชื่อผม เฮ้ยฉากในหนัง
When I left Stillwater for the
นี่ไงพี่เนี่ยไกลๆตัดคลิปพี่อ่ะ
อ๋อไกลตัดคลิป
ใช่
อย่าขนาดนี้เลย
เออไม่ต้องไปใช้โซนี่เวกงเวกัสอะไรอะไรสละกันไกลเนี่ยเฟียวกว่าเยอะ
The fuck?
โคตรใหญ่เหี้ย
What the?
ไอ้แก๊งเขียวบัลไอ้แก๊งไอ้นี่
บัลลาดอะ
แก๊งซีเจด้วยวะไม่ใช่บัลลาดแก๊งเราพี่ สีเขียวเป็นแก๊งนี่
แก๊งอะไรแก๊งอะไร
แก๊งของซีเจอ่ะ
Grove Street อะ
เออ Grove Street อ่า shit เอ็มกูเก่งอีกก็ไม่โดนเลยแต่เลย
อุ้ยยางแตกยางแตก
ไปแล้วบัลลาดหนึ่งเออเรียบร้อยเจอกันเพื่อน
Time for the high spot, boys.
นี่ซีเจเปลี่ยนไปเยอะเลยแล้วเหรอวะ
CJ CJ มีกล้ามเยอะจังวะ
ใช่พี่ไม่เห็นเลยเขาเล่นกล้ามนะ
เยโด
โอ้ย เออไอ้ที่รถข้างหลังไม่เป็นที่อะไรเลย
Friendly fire ปิด friendly fire
Friendly fire เอาปิด friendly fire เอานี่ไงเปิดแล้วพี่
เรียบร้อย
เมื่อกี้อาจจะกดเปิดอยู่มันน่าจะ delay เมื่อกี้ อุ้ยอะไรหล่นอ่ะ นี่ไง จะสู้ไอ้นี่ได้วะ
เอาเว้ยเอาเว้ย
สู้ V8 อะสู้ได้ยังไงไม่โดนหรอก
นี่ไง
จบละสะพาน เอาอย่างงี้ข้ามยังไง เออเล่นน้ำเลยอ้าว ไอ้เหี้ยใครอื่นเดี๋ยว
Whoever this crew is, they flow pretty damn good.
They're Killbane's thugs.
Kill who?
He's the Syndicate's attack dog.
What he did to Johnny's funeral. That's over the fucking limit.
He doesn't care about rules of engagement.
No rules? I can work with that.
You're not ready to fight the Syndicate.
Watch us.
Just relax, Shaundi. All right, big man, what do you got?
There are others who hate the Syndicate as much as you do. I will take you to them.
Can you believe this? On my husband's bridge! No, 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 I will not come down. I am heading back to the hill. Book an emergency session. God damn it, this is war.
เชี่ยทำลายสะพานทิ้งเพื่อไม่ให้เราข้ามมา
ไม่ยากอะไรวะว่ายน้ำข้ามแม่งเลย
So you know who we're after?
Picking up a girl named Kinsey Kensington.
ก็โหดเกิน
โอ้เข้ารถ
Barge on the river.
ขึ้นเรือขึ้นเรือ
Oleg said she was with the FBI.
Are you shitting me?
Don't stress. She was kicked out.
So we're getting a shitty Fed.
Oh, don't start hating because we're getting a new girl.
อ้าวแม่งวาร์ปเข้ามาเลย
I'm not saying. I'm just saying.
ตกน้ำ
I'm not jealous.
ขึ้นมาขึ้นมา
Who said jealous? That's all on you, girl.
เคียวว่ะ
Yeah, great sexual attention.
Why not?
What got her kicked out?
Oleg didn't give me all the details, but he made it sound like Kinsey was
เป็นยังไง
E.
about to out the syndicate, so the Decker set her up
โอ้แอนิเมชันอะไรกันพี่
เฮ้ยแล้ว
Find
ชานดี้ชอนดี้ไม่ตามมา
มาดีพี่ไปจอดใกล้ๆก็ดีในนี่หน่อย
เออ ชิวาร์ปเข้ามา
โดนดูด ดูดเข้ามาเลยเลย
ดูเดี๋ยว
ไอ้
ถึงแล้ว
เฮ้ยมีตังค์10,000เหรอพี่ อ้าว up skill อยู่พี่ใจเย็น
มาเร็ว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  วาร์ปมาเลย
up skill อยู่ นี่ไง
Looks like the Bleak Line by Christoph Valkyrie. You found the Fed yet?
บินไป
อืม
แก๊งสีฟ้านี่แก๊งอะไรวะโอ้พี่กันโคตรเยอะเลยตรงนี้เอาระเบิดไปกินเอาระเบิดหมดอาชีพหายละ เฮ้ยเฮ้ยมานี่ไอสัตว์ยืมแป๊บ
ยืนอะไรอยู่ข้างบนแล้ว
ยืมหน่อยยืมหน่อย มึงอะ
หัวแตก
นี่โคตรลายโคตรลาย นี่หัวแตก
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังตกสำรวจตกสำรวจ
ตกเก็บตก
I'm guessing you're Kinsey Kensington?
Yep.
You don't seem that excited about being rescued.
อันตายแก้มัด
To see if you were sent to kill me.
Girls
โอ้ FBI
So what do you want with me?
FBI open up
You don't look like feds.
We heard that you know some people who hate the syndicate as much as we do.
แต่ไม่กัน
cutscene ฮะ
FBI open up.
Well, the DeWinters are keeping Zimos at Safe Word.
Translation, please.
The DeWinters are the twin sisters that run prostitution in Steelport.
สำนักงานใหญ่อะ
Zimos was their competition, so the sisters locked him up. And Safe Word is just a BDSM club that caters to various acts of perversion. The name comes from
Ah, we got it.
อะไรวะ
Mine's Teacup.
I'll get her out of here. Have fun at the Gimp show.
อุ้ย บาร์ไอ้นั่นปะวะ บาร์ไอ้นั่นปะวะแล้วผม <laughs> ไอ้นี่
ปากเกย์ยังไงนะ
Forgot to say thanks for freeing me.
You can thank me by finding a third person to help.
I think I know someone who'd help, but I gotta find him first. I'll call you when I have a location.
ตำรวจพี่ใจเย็น
ชนไปทิ้ง
เรียบร้อยมาละ
สะกิดนิดสะกิดหน่อยนะ โอเคถึงละ
สำนักงานใหญ่ปะ
So where do we start looking?
Shake people down.
เปิดประตูแล้วก็นี่ไงสัตว์เอาไม่ใช่เหรอ
อ๋อนี่ก็จะบวกเขาอย่างเดียวเลย
มันเป็นบาร์อะไรวะพี่บาร์เกย์อย่างนั้นนะ
เนี่ยมันให้เรามากด grab กดจับ
Either take me to Zimos or I'm gonna beat your sorry ass.
อ้าวแล้วคนนี้ตรงนี้อะ
Oh, yes!
What the fuck?
Seriously? Ugh.
The manager's upstairs. He no. Just take me.
ไอ้เชี่ยนี่มันซาดิซึม
Bad.
เอว
จับอะไรอะ
interrogation อะ interrogation เค้นข้อมูลอะ
อ๋อ
อ๋อปิดตัว ไปดิปิดตัว
Are you the manager?
I don't know anything. I'm just here for a bachelor party.
Oh, for fuck's sake.
ไอ้เหี้ยอะไรแปะเต็มผนังเลยวะเนี่ย
โอ้โห no นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไอ้พี่กัน
อะไรวะ
ภาษาเหนือเรียกปลักขิดนะเนี่ย
โอ้ no
ปลักขิดเต็มเลยพี่กัน
Interrogation
Zimos, where is he?
ยังไงวะ
If I say anything, the DeWinter sisters will cut me off.
Funny, I was thinking of cutting something off too.
He's in the pony barn.
Pony barn
วันนี้บ้าน What the fuck
เอาไป
Is he?
If I say anything, the DeWinter sisters will cut me off.
Funny, I was thinking of cutting something off too.
นอนไปหนู
ต่อยแบบ slow
All right.
I'll find you soon.
หักอ๋อ มาทางนี้ ลงทางนี้แหม่
ก็โก้ไอ้
เย้
ดีดีดีต่อยต่อยโอ้เด้อโอ้เด้อ
นี่นี่
You never see this place again? It'll be too soon.
Ugh, I'm gonna have to bathe in hand sanitizer.
Don't worry.
กระทืบ
We'll get a box of that shit.
เอสกิ๊กขวาอ้าว
How we gonna find Zimos? Look for the cat in here who isn't excited to be eating a ball gag?
Yeah. เกมนี้มันเหี้ยอะไรดี อ่ะ
Rhinestone Z on his back.
Fuck out of here, man. Oh,
การเห็นลูกหนังไหมพี่ลูกหนัง
โอ้
They went this way.
Shit. We don't got time, Zimos. Mush!
What the fuck?
What the fuck เกมนี้มันเสื่อมมีอะไรดีอ่ะ
โอ้ man เย้แล้วเรานั่งให้คนโป๊ดันเราไป ดันเขาเรียกว่าอะไรวะ
อ้าวเขาก็นั่งว่ะพี่เอาระเบิดด้วยเหรอ
ภารกิจอะไรเนี่ยแล้วมันระเบิดได้ยังไงวะ What the fuck?
เอาระเบิดเอา
สรุปมันขับเคลื่อนด้วยคนหรือมันขับเคลื่อนด้วยถังแก๊สวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้พี่เอาแค่นี้เหรอถอดลูกหนังใส่ไม้ให้
Sorry about making you, pull us around.
ทัวร์สนาม
This is a rescue, right? <laughs> This ain't some elaborate setup for a gang bang.
มันพูดดีๆไม่เป็นเหรอวะ
Image in my head, bro.
ไม่รู้
Oh, I go rescue then. <laughs> I would shake your hands, but them floors were a little sticky, if you know what I'm saying.
เอาโทรศัพท์เข้า
เข้า
I'm good. Find a moist towelette or something. What's up?
I found the guy I was talking about.
เฮ้ย เจอคนที่พูดถึงแล้ว
His name's Angel de la Muerte. He was Killbane's tag team partner until he went crazy.
มึงช่วยเอาอานมาบนหลังมึงออกก่อนได้ไหม
Who went crazy? Angel or Killbane?
I should probably look into
เฮ้ย
อีไง
that.
ฆ่ามันฆ่ามัน
The point is, Angel hates Killbane more than you do.
อีไง อีกวาดกวาด เลนกวาดเลน
He should be willing to help.
Got a location?
That's the tricky part.
อืม
The luchadors are attacking him at the gym right now. You should probably hurry before he gets killed.
ดีไหม กัน
And that didn't come first. Why?
สวย
You ask too many questions.
นี่นี่
Hurry up, you're on the clock.
ปิดเลย
Watch the road.
ปิวปิว
นี่ ติดอ้าว
อ่า
ติดดาวเลย
ฆ่าลูคาดอร์
ไอ้ชนชนชนไอ้คิววัน
ชนได้เหรอชนไม่ได้มันปัดรถทิ้ง
เอ้ย ทำไมมึง เออเฮ้ยหลบเออ้
อุ ย
บินบินเงาไงวะเงาไงวะ
เฮ้ยวิ่งตามมาวิ่งตามผมมาเอาเหนื่อยเหนื่อย
ไม่ว่าเอออารมณ์ไม่ได้เออ
นี่ไงนี่ไง จะเข้าไปทำอะไรอ่ะเตะต่อยเตะต่อยอ่ะเรียบร้อย
อืม เออ
<laughs> กูยิงซ้ำด้วยกูยิงซ้ำด้วย
ยิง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 ไอ้เหี้ย นี่อืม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 กด
อะไรวะเนี่ย finish มัน finish มัน
กดอีกดอี อืม ระเบิดไปกินหน่อยแม่อืมอร่อยนะ
อ่ะ
บึ้มหัวแตก
Z, you doing all right?
Find the hole Find the hole Find the hole
โอ้ยผมเห็นระเบิดอยู่ข้างหลังผม
Please give me a challenge.
Find the hole
Zimos, this is Oleg.
I'm not too late to the party, am I?
ฆ่าตัวนี้
There's plenty to go around. Let's get in there and find Angel.
เอาฮัสแล้วพี่
โอ้ข้างนอกเขายิงกัน
เอ้ย เอ้ย เอ้ยอย่างนี้มันต้องลอง
You're not one of Loren's brutes.
And you are not one of Killbane's luchadors.
มาละแก๊ง CJ
No, but they are.
แกง CJ
Ghost Stick ไปแสนจริงแม่งโปรเทคกว่าพี่
มา
Leave this imposter to me.
โอ้ยตัวใหญ่ไอ้เหี้ยเบรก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 ยิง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 หลบแบบดิจิตอล
ลูกซอง ลูกซองอัด
ยิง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 กู up damage มาโว้ยพี่การ finish มันพี่
finish แล้ว
ยิง
I always come out on top.
ยิงยิง ยิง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 ไอ้เหี้ยแก๊ง Grove Street มึงอ้วนกันอย่างวะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไม่ลดหุ่น
Always feels good to kick ass.
ไม่ลดหุ่น กันบ้างเหรอวะ
เอาเป็นเก่งนักมวยปั้ม โอ้โห
นี่ไง ดับเบิลคู่ไปยิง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 
นี่ไง มันอยู่ตรงไหนวะตัวหนึ่ง เฮ้ย minigun
เฮ้ย ไหน
ไหนวะชั้นบนชั้นบน
Shit, minigun!
ควางระเบิดไปแล้วควางระเบิดไปแล้ว
Shit minigun
I'll take care of this.
อ้าวไม่ได้ยิง minigun ไม่ได้ยิงอ่ะ
เราจะฆ่าไงยิงแม่งเลยเออ
เฮ้ยแม่ง
Yeah, I'll get to it!
ข้างบนวะเหี้ยกูจัดการข้างบนแป๊บ
โอ้ย ยิงอะไรเรา
Be careful, they have flamethrowers.
มี flamethrower มา
ไม่กลัวไม่กลัว
โอ้ยโดนเผาว้าว้า
burn พี่ burn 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 burn
Holy shit เอาระเบิดไปโดนเพื่อนแน่นอน นี่ไงเรียบร้อย
Challenge.
เพื่อนล่วงเพื่อนล่วงชุบชุบอุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ผมจะตายผมจะตาย
โอ้ ไม่เอกตายพี่ไม่ตายไม่ตายตายไม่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 ตาย
อ้าวแล้วโอเล็กยืนนิ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนไรเดอร์พี่คนไรเดอร์คนไรเดอร์
ขึ้นมาขึ้นมาก่อน
ปิวไปเลย
Well,
Gentlemen.
ladies and gentlemen, Philippe is dead.
เอ้ยอันนี้มันไม่สาวฝาแฝดแล้วดีกว่า
We are at a crossroads.
ยิ้มพวกเราทั้งนั้นเลยนี่
Question is, who
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเรา
the syndicate
จะเวนซีจี
to a new era?
Viola and Kiki were Mr. Loren's right hands.
เออ
อ้าว
เนี่ยเนี่ย
I had someone else in mind.
Excuse me?
มีสงครามแก๊งว่ะพี่
To answer for what they did. And this time, we're taking the fight to them.
Yeah.
Since we don't know Steelport, I brought in some people who do. This is Kinsey,
เอ๊ะตีม่วง
Zemos, and Angel.
The barbarians are at the gate. We need a general, not an ambassador.
Calm down, Eddie.
What
อ้าว
call me?
What would you like us to do, Killbane?
Something. Anything. Before I wonder why I keep you bookends around.
Talk to one of these guys. They'll have things for you to do. It's our time now. Let's get this shit started.
โอเค
เดี๋ยวปลุกกำลังใจว่ะ
เจเนี่ยโซกามแกร่งอะไรอะล็อกบ้านเหรอเอ้ยดินโดยักษ์
Angel Place
อยากเอาไว้ใช้ อยากเอาไว้ใช้กลัวติดเหลือง
อะไรอะไร โอ้ shit man.